กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และท่านกรรมาธิการ ทุกท่านที่เคารพครับ ประเด็นที่ ท่านได้กรุณาสอบถามนะครับว่า บทบัญญัติของพระราชบัญญัติตามมาตรา 3เนี่ย โดยเฉพาะ ท่านได้ให้ความเห็น รวม5ท่านด้วยกันนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเป็นประเด็นไปเพื่อความชัดเจนว่า ในประเด็นของท่านอาจารย์วัลลภ ตังคณานุรักษ์ ที่ได้สอบถามว่าการออกระเบียบนะครับ ในเรื่องนี้ ไม่แน่ใจว่า ท่านวันชัยสอนสิรินะครับ ที่บอกว่าการจัดสวัสดิการนะครับ ให้ตุลาการ แล้วข้าราชการอื่นอย่างไร โดยเฉพาะคำในกฎหมายนะครับ ก็มีทั้งสวัสดิการ การสงเคราะห์เงินค่าตอบแทนพิเศษสิทธิและประโยชน์อื่น แต่ละคำนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ย ก็ขอความชัดเจน และนอกจากนั้นในกลุ่มที่ให้เป็นตุลาการศาลปกครอง ข้าราชการฝ่ายศาลปกครองพนักงานราชการ และลูกจ้างของสำนักงานศาลปกครองนะครับตรงนี้เป็นอย่างไร ขออนุญาตกลับเรียนในประเด็นนี้ด้วยความเคารพว่า ที่มาที่ไปของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย ก็มาจากองค์กรในกระบวนการยุติธรรม และมาจากองค์กร ตามรัฐธรรมนูญ รวมถึงข้าราชการฝ่ายรัฐสภาด้วย ซึ่ง คณะกรรมาธิการชุดกฎหมาย การยุติธรรมและการตำรวจ โดยเฉพาะทางท่านพลเอกไพโรจน์ พานิชสมัยได้ให้ความเห็น ในชุดของคณะกรรมาธิการชุดกฎหมายไปแล้วว่าที่มาอย่างไร ซึ่งผมขออนุญาตสรุปสั้นๆว่าในประเด็นนี้นะครับ ที่มาก็เป็นไป อย่างเช่นพระราชบัญญัติ ระเบียบบริหารราชการศาลยุติธรรม พ.ศ. 2543 ตามความในมาตรา 17 อนุ 1 นอกจากนั้นนะครับพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายรัฐสภาฝ่ายอัยการพ.ศ. 2553 มาตรา 30 ขออนุญาตอ่านนะครับเพื่อเทียบเคียงสักนิดหนึ่งนะครับ มาตรา 30 นอกจากอำนาจและหน้าที่ตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัตินี้และกฎหมายอื่น ให้กอ.มีอำนาจและหน้าที่ดังต่อไปนี้ อนุ 4 ออกระเบียบเกี่ยวกับการจัดสวัสดิการการสงเคราะห์อื่น เงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษ เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวและเงินค่าตอบแทนพิเศษอื่นแก่ข้าราชการฝ่ายอัยการ นอกจากนั้น ถ้าไปสำรวจดูในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ทั้ง 5 องค์กรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 ตามความในมาตรา 60 อนุ 2 ก็มีถ้อยคำเหล่านี้นะครับเช่นว่าเงินเพิ่มพิเศษสำหรับตำแหน่งและค่าตอบแทนพิเศษหรือสิทธิประโยชน์อื่นของเจ้าหน้าที่ นอกจากนั้นนะครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วย การป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 144 อนุ 1 ก็มีในเรื่องนี้นะครับว่าเงินเพิ่มพิเศษสำหรับตำแหน่ง ค่าตอบแทนหรือสิทธิและประโยชน์อื่น พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งพ.ศ. 2560 มาตรา 52 อนุ 2 ก็มีคำดังเช่นปปช.พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพ.ศ. 2560 มาตรา 19 อนุ 2 เช่นกันครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินพ.ศ. 2560 มาตรา 42 อนุ 2 ก็มีความหมายเช่นเดียวกัน และท้ายสุดพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการรัฐสภาพ.ศ. 2554 มาตรา 22 นะครับก็มีถ้อยคำ เหล่านี้เช่นกัน ก็ผมจึงกราบเรียนว่าถ้อยคำใน กฎหมาย ที่ทาง ศาลปกครองนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไป ปรากฏในพระราชบัญญัติต่างๆและมีการใช้บทบัญญัตินี้นะครับในการที่จะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้ นอกจากนั้นนะครับ ท่านได้กรุณาถามว่า เฉพาะตุลาการ ศาลปกครอง ข้าราชการฝ่ายศาลปกครองพนักงานลูกจ้าง ผมเรียนว่า ในบรรดาองค์ประกอบที่การทำงานของศาลปกครองก็จะมีท่านตุลาการ ก็ตุลาการศาลปกครองสูงสุด ตุลาการศาลปกครองชั้นต้นเพราะเรามีศาลสองชั้นนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในหน่วยธุรการ ก็คือข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง ถ้าเปรียบทางสภาง่ายๆนะครับก็คือข้าราชการฝ่ายรัฐสภาสามัญนั่นเองนะครับแล้วก็มีสมาชิกสภานิติบัญญัติหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นองค์กรที่ใช้อำนาจนะครับถ้าจะเปรียบเทียบในจุดนั้น นอกจากนั้นก็มีพนักงานราชการ ลูกจ้างในจุดนี้นะครับคงเหลือไม่มากนักก็เป็นลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของพนักงานราชการอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็เรียนว่ามันต่างกันนะครับในถ้อยคำแต่ละคำใน ประเด็นข้อสอบถาม ของท่านอาจารย์เฉลิมชัย เครืองามนะครับที่ว่า ท่านสอบถามในคำต่างๆเช่นกันครับว่า เมื่อพิจารณาถึงอนุ 8มันมีบริบทอยู่หลายอย่าง ทำไมใช้งบประมาณเพียง เท่าที่ไปสำรวจความคิดเห็นเนี่ย ตรงจุดนั้นนะครับ3 ปีใช้9 ล้านบาทเศษ มีเพียงพอหรือขนาดนั้นนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ ในบางอย่างนะฮะตามอนุ 8 เดิมเนี่ย มีในเรื่องของสวัสดิการ สงเคราะห์อื่นอยู่แล้ว นะครับสวัสดิการก็เป็นในเรื่องของสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล สวัสดิการในเรื่องของการศึกษาบุตรอย่างนี้เป็นต้น นะการสงเคราะห์อื่นก็มีอยู่แล้วในสิ่งเหล่านี้ เพียงแต่ ร่างกฎหมายที่เสนอใหม่เนี่ยเพิ่มในเรื่องของเงินค่าตอบแทนพิเศษ สำหรับที่เราคิดไว้เบื้องต้นที่ใช้งบประมาณในจุดนี้ เป็นเรื่องของการเสี่ยงภัยในพื้นที่พิเศษ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของศาลปกครองนะครับ ยะลา ซึ่งจะมีเขตอำนาจถึงปัตตานียะลานราธิวาสนะครับซึ่งไม่รวมสงขลา เราคำนวณจากศาลปกครองยะลาในพื้นที่จริงๆในเรื่องของค่าตอบแทนพิเศษ และการคำนวณในจุดนี้นะที่ใช้งบประมาณ เพียงเล็กน้อยต่อปีนะ ปีหนึ่งก็3 ล้านบาทเศษ ก็เนื่องจากว่า เราไปดู องค์กรอัยการกับทางศาลยุติธรรมนะครับก็อยู่ในระดับที่จะตอบแทน นะครับในตัวเลขตรงกัน ก็ ทางพนักงานของยะลานะครับอัตรากำลัง เท่าที่เปิดทำการมาตั้งแต่ 18 มกราคม 62 ปัจจุบันก็มีอัตรากำลัง ตุลาการอยู่ 5 ท่าน ข้าราชการฝ่ายศาลปกครอง 23 พนักงานราชการ 16 นะครับมีจำนวนบุคลากรเท่านั้นนะครับก็จะใช้วงเงินงบประมาณ ที่ประมาณการไว้3 ล้านบาทเศษต่อปีนะ เพราะฉะนั้นในจุดที่ท่านได้กรุณาเรียนถามนะครับผมก็แยกแยะประเด็นให้เห็นว่าสวัสดิการสงเคราะห์อื่นเป็นไปตาม กฎเกณฑ์ของกระทรวงการคลังอยู่แล้วไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรนะครับเพียงแต่เรื่องนี้ ที่เขาเขียนว่าเงินค่าตอบแทนพิเศษก็โฟกัสมาที่จุดนี้นะครับส่วนในเรื่องสิทธิประโยชน์อื่น ก็เหมือนกับทางองค์กรอื่นๆซึ่งทางคณะกรรมการบริหารศาลปกครองยังไม่ได้พิจารณาในจุดนี้นะครับว่าจะมีแค่ไหนเพียงไรนะครับก็กราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ ในประเด็นต่อมานะครับ ของท่านอาจารย์ นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ ที่เห็นว่าบทบัญญัติในอนุ 8 ภาษาไทยมีและอยู่มากโดยเฉพาะอยากจะประสงค์ตัดและหน้าคำว่าสิทธิ นะครับตรงนี้ผมขออนุญาตกลับเรียนว่า ผู้ที่จะให้ความหมาย ในจุดนี้ได้ดีที่สุดนะก็คือท่านผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับที่อาจจะให้ความหมายในจุดนี้ ในลำดับต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นบทบัญญัติที่ ผ่านมาจากคณะกรรมการกฤษฎีกาโดยตรงนะครับ ในประเด็นของท่านอาจารย์วัลลภ ตังคณานุรักษ์ ว่า ระเบียบนี้นะครับ ก็มีข้าราชการตุลาการศาลปกครอง ข้าราชการศาลปกครอง ข้าราชการฝ่ายศาลปกครองพนักงานราชการ และลูกจ้างสำนักงานศาลปกครอง ถ้อยคำในกลุ่มเหล่านี้เป็นถ้อยคำในตัวบทกฎหมายของพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อห่วงใยต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะทางข้าราชการตุลาการศาลปกครอง นะครับ ที่ดำเนินการมาเนี่ย การที่จะมีเงินเดือน ค่าตอบแทน เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยในมาตรา 193 วรรค 2นะครับที่ว่าให้มีระบบเงินเดือนนะครับของศาลยุติธรรมกับศาลปกครองนะครับ รวมถึงค่าตอบแทนที่เหมาะสมตามที่กฎหมายบัญญัติตัวพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองเองก็ไปบัญญัติถึงเงินเดือนเงินตำแหน่ง ท้ายพระราชบัญญัติ ไม่ใช่กำหนดขึ้นเอง ต้องมาขอรัฐสภาเวลา องค์กร ต่างๆไม่ว่าเป็นฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัตินะครับได้ พิจารณาในการที่จะปรับเงินเดือนตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นระนาบเดียวกันเพราะเราต้องแก้กฎหมาย ไม่สามารถที่จะกำหนดเองได้นะครับส่วนในเรื่องของถ้อยคำ ทำไมปรากฏในอนุ 8ในเรื่องของข้าราชการฝ่ายข้าราชการตุลาการศาลปกครอง ผมก็เรียนว่าข้าราชการศาลปกครองนะครับยังไม่เคยมี ค่าตอบแทนในลักษณะนี้ ซึ่งท่านอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยก็ได้อภิปรายไว้นะครับทางท่านพลอากาศตรีนายแพทย์เฉลิมชัยเคยอภิปรายไว้ในชั้นของการจัดทำร่างพระราชบัญญัติออกระเบียบเบี้ยประชุมใหญ่ว่าตุลาการที่ทำงานกัน ไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์หรือล่วงเวลาในการไต่สวนคดี ตรงนั้นเราเคยอภิปรายว่าเป็นเรื่องของการทำหน้าที่โดยเฉพาะก็จะไม่มีค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นค่าล่วงเวลาหรืออย่างไรในจุดนี้นะครับก็เอาเฉพาะศาลปกครองยะลาก่อนนะครับก็ยังไม่มี ในเรื่องของเรื่องอื่นๆที่จะนำกลับเรียนเพิ่มเติม ในชั้นนี้ก็กลับเรียนด้วยความเคารพนะครับ ส่วนในประเด็นของ ท่านอาจารย์เฉลิมชัย เฟื่องคอนนะครับ ในประเด็นที่มีความสำคัญ คือระเบียบนี้ มีผลย้อนหลังหรือไม่อย่างไร ผมเรียนอย่างนี้ครับ ในชั้นของการเสนอร่างบัญญัติฉบับนี้ต่อคณะรัฐมนตรีในคราวนั้น เมื่อสักประมาณธันวาคมปี 61 นะครับคือเสนอก่อนที่จะเปิดศาล แต่ปรากฏว่าคณะรัฐมนตรีชุดก่อนเลือกตั้งนะครับ ได้เห็นชอบในหลักการและส่งกฤษฎีกาเนี่ย แต่ว่าการดำเนินการเสนอร่างบัญญัติ ไม่ทันนะครับในสภานิติบัญญัติชุดนั้น ก็เลยค้างมา ตามรัฐธรรมนูญว่า ต้องนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับทางเราก็เสนอมาแล้วปรากฏว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ที่กำลังพิจารณากันอยู่นี้นะครับ ในชั้นของการเสนอนะครับก็ตั้งใจว่า เมื่อเสนอธันวาปี 61 เราเปิดศาลมกราคม 62 ถ้าพิจารณากฎหมายได้เร็วการใช้บังคับในทำนองเดียวกับศาลยุติธรรมกับองค์กรอัยการซึ่งเขา มีในเรื่องนี้อยู่นะ ผมเรียนเพิ่มเติมว่าองค์กรอัยการ มีในเรื่องค่าตอบแทนพิเศษในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2555 ส่วนศาลยุติธรรมมีตั้งแต่ปี 2561 นะครับศาลปกครองเปิด 18 มกราคม 62 ก็ ไม่ได้มีค่าตอบแทนในส่วนนี้ ทางศาลปกครองเองก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นนะครับควรที่จะดำเนินการไม่ให้เกิดความเหลื่อมล้ำก็เลยเสนอร่างบัญญัติเข้ามาแต่ในชั้นการพิจารณาในมาตรา 2นะครับทางศาลปกครองก็เข้าใจดีว่าในส่วนนี้ เป็นเรื่องของรูปแบบกฎหมาย ที่จะให้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาในชั้นนี้นะครับเท่าที่ผ่านของสภาผู้แทนราษฎรมา ไม่มีบทบัญญัติในเรื่องของการย้อนหลังเพราะฉะนั้น พระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็จะเดินหน้าไป แต่อย่างไรก็ดีสภาผู้แทนราษฎรก็มีข้อสังเกตในส่วนนี้อยู่นะครับว่าถ้าจะให้ย้อนหลัง ซึ่งไม่ใช่บทบัญญัตินะเป็นข้อสังเกตนะครับถ้าจะให้ย้อนหลังคณะรัฐมนตรีศาลปกครองกระทรวงการคลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควรจะรับไปดูในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งอันนั้นเป็นเพียงข้อสังเกตแต่ไม่ใช่บทบัญญัตินะครับก็กราบเรียนด้วยความเคารพครับ ก็คงมีประเด็นที่ผมขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ